หล่อลงตัวเลยทีเดียวครับ ก็มาในรูปแบบล้อขอบ 16 นะครับ เป็น T37 ขอบ 16 นะครับ ก้านแอนแอนยกๆเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับ Keng Racing Wheel แล้วนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับ City hatchback นะครับ คันนี้ก็จัดทีเด็ดทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าลูกค้าจัดอะไรกันบ้างนะครับ ตามไปดูครับผม ครับ แล้วก็เริ่มแรกเป็นล้อ te37 ขอบ 16 นะครับ งาน NKperformance ตัวนี้สวยแบบสวยจริงๆครับ ก็คือมิติอะไรทุกอย่างนี่คือแบบว่าสวยมาก ดูช่วงแอ่นของก้านเนี่ยครับ มิติโคตรได้ ดูดิ แล้วมาในรูปแบบขอบ 16 ด้วยครับ ตัวนี้ก็ถ้าใครที่เป็นลัทธิ T37 ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ถ้าขี่แฮชแบ็กไม่ว่าจะเป็น City hatchback หรือซีดานอยู่ตัวนี้ผลิตมาอยู่ 2 สีนะครับ มีสีนี้แล้วก็สี DGM นะครับผมก็ใครที่เป็นลัทธิ T37 ก็ไม่ควรพลาดนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ยางกันครับ ยางก็ตัวนี้ก็เป็น Marshall MU 12นะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ เป็นยางเกาหลีก็คุณภาพกลางๆนะครับ ที่ราคาไม่สูงมาก เพราะว่าขอบ 16 เนี่ยยางอ่ะค่อนข้างที่จะหายาก ตัวนี้ก็จัดให้ลูกค้าเนี่ยครับ ตัวนี้มันรัดสวยอย่างหนึ่งคือมันรัดแบบดูมิติยางดิมันรัดเหลี่ยมมากเนี่ย มันมีทรงอะครับ ยางมันมีทรงตัวนี้ ตัวนี้ก็สำหรับราคาไม่สูงมากแล้วรัดแล้วสวยก็ตัวนี้ครับ ข้างหลังก็จะเพิ่มเป็น spacer นะครับ หนุนหลังออกมานิดหน่อยก็จะพอดีเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปดูโช้คกันครับ โช้คก็จะเป็นโช้ค Emotech นะครับ เป็นตัวปรับ 32 ระดับนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ ตัวนี้ขายดีสุดๆครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าเสร็จแล้วจะหล่อแค่ไหนครับ ไปติดตาม ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ City hatchback นะครับ คันนี้ก็หล่อลงตัวเลยทีเดียวครับ ก็มาในรูปแบบล้อขอบ 16 นะครับ เป็น T37 ขอบ 16 นะครับ ก้านแอนแอนยกๆเลยนะครับ ก็เหมาะกับตัวรถของ City hatchback มากครับ ไม่ได้เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไป ผมว่า 16 จบสุดนะครับ ชั่วโมงนี้ แล้วก็รัดด้วยยาง Marshall นะครับ เป็นยางเกาหลี แล้วก็ fitment ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 2 นิ้วฟิตๆนะครับ ก็พอใช้งานได้แล้วก็ลงตัวครับ ก็ข้างหลังก็หนุน spacer ไป 4 มิลนะครับ ข้างหลังก็อยู่ประมาณ 2 นิ้ว หน่อยๆ ข้างหลังก็จะให้สูงกว่านิดนึงนะครับ เผื่อบรรทุกคนหรือขนของก็โดยรวมก็คันนี้ก็ลงตัวนะครับ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวท้ายคลิปก็เดี๋ยวจะถ่ายคันนี้ให้ดูทั้งคันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ล้อยางโช้คท่อเบรกซิ่ง หรืออะไรก็แล้วแต่คิดจะแต่งรถมาหา Keng Racing Wheel นะครับ ก็วันนี้ลากันไปก่อนครับ ฝากไว้ด้วยครับ 091 091-739-0594 นะครับ ก็ชั่วโมงนี้ใส่แมสล้างมือเว้นระยะห่างนะครับ ก็เป็นห่วงทุกคนครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย